เลยพี่อีกเลยอีกเลยได้เลยได้เลยครับพี่
นี้หยุดแวะพักครับมาพักที่ขอนแก่นครับหนึ่งคืนพักที่นี่ก็มาเจอกลุ่มน้องๆอีสานเขียวหรือว่าฮิปปี้ที่ราบสูงครับเขามาหยุดพักที่นี่ครับ จุดนี้คือจุดที่เราหยุดพักทานกาแฟ โดยที่มีฝรั่งครับเป็นผู้ทำให้กิน Hi hello where from?
ป้อมเวกป้อมกันวันขอนแก่น
ก็น้องที่เปิดร้านกาแฟที่นี่ครับก็เป็นที่พักพิงสำหรับคนที่จะมาขอนแก่นนะครับ ว่าใครอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น หรือว่าผ่านจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมาที่นี่ได้เลี้ยวเข้ามาตรงหนองโคตรครับหนองโคตรเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมาอันนี้ตรงไหนนะ
สีฐานครับ
สีฐานแล้วก็เราจะมาชิมครับว่ากาแฟรสทิพย์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่รู้จักกลุ่มคนอีสานเขียวหรือว่ารู้จักกับคนเบิกทางแนะนำครับ
ครับ
พอกินไปเสร็จแล้วเนี่ยตาตื่นเลยไหม
ตาตื่นครับพี่
ฮะตาตื่น
เมาไปเลยครับกาแฟ
เอาขอกาแฟอะไรที่เป็นรสชาติที่เข้มแข็งที่สุด
ทำให้หน่อย
มีรสชาติอะไรครับ ก็แนะนำนะครับว่าใครที่อยู่ขอนแก่นก็ลองมาชิมครับ ร้านเนี้ยอยู่ตรงไหนจะอยู่กี่วัน
ร้านนี้ตอนนี้ก็อยู่แถวบึงหนองโคตรระหว่างสีฐานจะอยู่ที่สิ้นเดือนครับ แล้วเราจะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ
ถ้าใครอยากจะสัมผัส mood ของการกางเต็นท์หรือว่าแคมปิ้งกลางเมืองครับ ก็แวะมาพักได้ แวะมากินได้ แวะมาพูดคุยได้กับแนวคิดของร้านรถทิพย์ทำไมถึงบอกว่าเป็นร้านรถทิพย์มันเป็นยังไง
ร้านรถทิพย์นี่มันเกิดมาเพราะมันเป็นการเดินทาง มันเป็นกาแฟเดินทางคำว่ารถก็คือถนน
อ่าฮะ
ครับถนนรถทิพย์ก็คือการเดินทางบนท้องถนน
อืม
แล้วชื่อเต็มของร้านก็คือรถทิพย์ Coffee Truck ก็คือรถทิพย์บรรทุกกาแฟ
ถ้าใครอยากมาสัมผัสในบรรยากาศของแคมปิ้ง คนจริงๆ ใช้ชีวิตจริง ๆ อาบน้ำตรงนี้นอนตรงนี้ใช้ชีวิตตรงนี้ครับ
ครับ
ก็มาพูดคุยกันได้ ใครที่อยากจะเริ่มเดินทาง อยากจะเริ่มแคมปิ้ง
ครับ
อยากมีแนวคิดในการทำแคมปิ้งก็มาคุยกันได้ครับ กับกลุ่ม พี่ๆน้องๆที่เข้ามาพูดคุยกันเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละครับ ก็จะเห็นเนี่ยเวลาผมเข้ามาผมก็จะมาอยู่อย่างนี้ ก็จะได้ชิมรสชาติของกาแฟรสทิพย์ว่าเป็นยังไง เอสเปรสโซ่เย็น เดี๋ยวเราจะมาดูเอสเปรสโซ่เย็นของเขาครับ ก็แนะนำครับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาในกลุ่มนี้หรือว่าแวะทักทาย กลุ่มของอีสานเขียว
ครับผม
ก็แวะเข้ามาทักทายได้ครับ ก็คลิปหน้าจะเจอแบบเรียวสดแบบนี้ที่ไหน เดี๋ยวก็ว่ากันสำหรับกาแฟรสชาติของรสทิพย์ก็อยากจะลองชิมดูว่ามันเข้มจริงไหม
กาแฟก็จะเข้มหน่อยอะค่ะ จะออกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ
จะดูซิว่าจะเหมือนกับ ในปั๊มน้ำมันไหมเนาะ เขาบอกว่าร้านปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นร้านที่ รสชาติอร่อยครับ แต่ ในรสชาติแบบ พวกเราจะกินกันเนี่ยจะเป็นยังไง
รสชาติแบบนักเดินทางครับ
นักเดินทางกิน
ใช่ครับผม
โอ้โหถ้าไม่เดินทางนี่เมาเลยใช่ไหม
กิน ใช่ครับ ตอนนี้เปิดครับผม เปิด ตามอารมณ์ปิดเวลาปิดตามอารมณ์เปิดเนี่ยก็คือ10 โมงเช้ายาวไปเวลาปิดตามอารมณ์หรือเรามีร้านเล็กๆของหมู่บ้านฮิปปี้ฮิวโซครับ แวะมาสัมผัสพวกเราได้ที่ขอนแก่นนี่แหละครับเพราะว่า รอบเนี้ยเรามาถึงขอนแก่นแล้ว รอบหน้าไปจังหวัดที่ไหนหรือจังหวัดไหนก็ต้องติดตามดูอีกทีทางเพจเลยครับรถทริปเลย
นี่แหละครับคือในลักษณะแนวความคิดที่ไปทุกที่มีความสุขทุกที่อยู่ทุกที่มาปรึกษามาพูดคุยกันแล้วมานั่งพูดคุยกันครับอยู่ที่นี่ครับ
เอสเปรสโซ่เย็นได้แล้วค่ะ
นี่คือเราจะลองเทสนะครับว่าเอสเปรสโซ่เย็น เป็นยังไง จับ นี่ครับ ก็เข้าไปดูได้ครับเขามีโลโก้เขาอยู่ ฮะ จะอยู่กึ่งกลาง ที่เขาเรียกว่า Extra มาหาเอสเปรสโซ่ครับมันจะอยู่กึ่งกลางพอดี ก็
เดี๋ยวเกม
ถ้าใครที่เข้าร้านกาแฟดังนะในปั๊มน้ำมันนะ กึ่งกลางระหว่าง Extra กับเอสเปรสโซ่ครับเวลาคุณไปสั่ง Extra มันจะเข้มๆอย่างนั้นแต่เนี้ยมันอยู่กึ่งกลางไม่เข้มถึง Extra ในราคาแก้วละ
50 บาทค่ะ
50 บาทครับ